สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับสาวบ้านดุงในสวีเดนอีกแล้วจ้า สาวบ้านดุงกลับมาแล้วจ้า หายไปเดือนกว่าจ้าไปเฮ็ดจักสิเอาคลิปหยังลงจ้า มื้อนี้ สาวบ้านดุงสิมา รีวิวผักจ้ามื้อวานสาวบ้านดุงไปซื้อผักในเยตบอยมาจ้า เป็นผักทางโซนเอเชียจ้า มาเบิ่งได้จ้า ว่าสาวบ้านดุงได้ผักหยังแหน่จ้า สาวบ้านดุงไปได้บักทั่วจ้า บักทั่วฝักยาวจ้า สองล้านจ้าล้านหนึ่ง34โคนล้านหนึ่ง41โคนจ้า จ้าถั่วฝักยาวงามๆจ้า แล้วก็หัวปีจ้าหัวปีนี่105โคนจ้าสองหัวจ้า แล้วก็ แก้วมังกรจ้าแก้วมังกรนี่สาวบ้านดุงบ่แน่ใจจ้า แก้วมังกรจ้า เดี๋ยว สาวบ้านดุงขอเบิ่งบิลก่อนได้อจ้า บิลอยู่ไสน้อ แก้วมังกรสองลูกนี่69โคน ตีเป็น70โคนเนาะจ้า แล้วก็บวบจ้า ลูกน้ำเอยฟักจ้า สองลูกนี่ สาวบ้านดุงเฮ็ด บิลหายจ้าจำบ่ได้ บัก เขือจ้า บักเขือ ให้เบิ่งจ้า บักเขือนี่ บักเขือ95จ้า95โคนจ้า95โคน และสาวบ้านดุงได้มันสีขาวเอาไว้ทะนึ่งจ้ามันสีขาวจำบ่ได้จ้าเพราะว่าบิลหายนี่จ้า มันสีขาวเอาไว้ทะนึ่งคือจั่งมันแจ่วบ้านเฮาเลยจ้า อยู่ร้านแขกจ้า แน่นกินแล้วแน่นอิ่มจ้า บักแข้งจ้าบักแข้ง บักแข้งได้หลายเด้อจ้าบักแข้งบิลหายจ้าบิลหาย บ่ฮู้จ้าประมาณ บ่ถึง100จ้าบักแข้ง บ่ถึง100แล้วก็ บักหุ่งสองลูก บักหุ่งสองลูกนี่ เอา สาวบ้านดุงตีไว้จัก 70-80 โครนจ้า นี่จ้า เอาไว้ถ้าตำจ้า ตำ ได้หลายอยู่จ้า ได้หลาย นี่แหละค่ะ ชีวิตของคนอยู่เมืองนอกจ้า ได้กินผักไทยนี่ <laughs> มีแฮงหลายจ้า แพงปานใดก็ซื้อ ทั้งหมด สาวบ้านดวงก็คิดทั้งหมดละจ้า ประมาณ 610 โครนจ้า ทั้งหมดนี่จ้า บ่แพงจ้า ถ้าอยากได้ก็ตามร้านแขกเด้อจ้า ส่วนมากเขาสิเอาบักเขือ พวกผักเอเชียมาขายจ้า ถ้าไผอยากฮู้ นี่ละจ้า ชีวิตของสาวไกลบ้านจ้า ชีวิตอยู่ในเมืองนอกได้กินผักไทยอ่ะ ก็มีแรงสู้งานต่อจ้า เนาะจ้า สาวบ้านดุงก็บ่มีหยังหลายจ้า มารีวิวผักให้เบิ่งจ้า งามๆ จ้า โดนๆ เข้าไปในเมืองเทื่อกะ สาวบ้านดุงก็หอบมาแล้วก็สิแช่แข็งไว้จ้า อย่างถั่วฝักยาวสาวบ้านดุงก็สิลวก พอลวกแล้ว ลวกพอสลดนิดนึง สาวบ้านดุงก็สิกรอกใส่ถุงแล้วแช่ไว้จ้า เอาไว้เฮ็ดกับข้าวงวดหน้าจ้า สาวบ้านดุงก็บ่มีหยังหลายจ้า ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมสาวบ้านดุง เดี๋ยวสาวบ้านดุงกลับไปหาเด้อจ้า สาวบ้านดุงสิเริ่มกลับไป เข้าไปเยี่ยมชมทุกบ้านละจ้า สาวบ้านดุงก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าที่บ่ได้เข้าไปหา เพราะว่าสาวบ้านดุงก็ยุ่ง บ่ค่อย ก็เฮ็ดตามบ้านนี่ละจ้า ก็เลยจักสิเอาหยังลงแน่จ้า ก็เลยอายๆ นิดนึง ก็สาวบ้านดุงขอขอบคุณที่ติดตามรับชมสาวบ้านดุงเด้อจ้า และให้กำลังใจสาวบ้านดุงมาตลอดจ้า สาวบ้านดุงสิกลับไปหาเด้อจ้า สวัสดีจ้า